เจอช่องนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามไม่ได้เลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เลือกทั้งหมดให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยนะคะ
คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมคะแถบเมนูของคุณอะข้างบนตรงนี้มันหายไปนะแล้วมันมีผลยังไงต่อยอดวิวของเรานะคะฉะนั้นดูคลิปนี้ให้จบนะคะดูให้จบนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาเจอกับเหนือแล้วนะคะใน channel เหนือสอนตัดคลิปนั่นเองค่ะในคลิปนี้นะเหนือจะมาสอนวิธีแก้นะคะ แถบเมนูข้างบนเนี้ยอย่างเงี้ยหายไปนะ แล้วมันมีผลยังไงต่อยอดวิวของเรานะคะมันมีผลตรงที่ว่า ถ้าเราไม่มีแถบเมนูนะยอดวิวของเราจะไม่ขึ้นเพราะอะไรคะเพราะว่าคนดูที่เขามาดูคุณอะและเขาติดใจคลิปของคุณแล้วอะเขาอยากเข้าไปดู playlist อยากเข้าไปดูวิดีโอของคุณนะคะแล้วมันไม่มีแถบเมนูอะเขาก็เข้าไปดูไม่ได้มันไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีแถบเมนูให้เขาดูเลยมีคลิปอยู่5คลิปแต่เราลงคลิปไปตั้ง40กว่าคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอยากดูคลิปของคุณอะแต่มันไม่มีแถบเมนูนะ เขาก็เลยเลิกติดตามคุณฉะนั้นยอดวิวของคุณอะก็จะลดลงนะคะมันจะคงที่คงเดิมเลยมันจะไม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะมันจะลดลงด้วยซ้ำเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเข้าไปที่ Google Chrome เนาะจากนั้นนะคะพิมพ์ไปว่า youtube.com ค่ะพิมพ์ค่ะ กดไปเนาะ ไปหรือว่า go นั่นเองนะคะจากนั้นนะกดไปที่จุด3จุดด้านมุมขวานะคะ กดเลย มาที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะเดี๋ยว เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปเนาะ จิ้มเข้ามาเลยค่ะ รอมันดาวน์โหลดแบบนี้แป๊บนึงเนาะมันยังไม่ขึ้นอะไรมาเนาะ เราสักแป๊บแป๊บประเดี๋ยวเดียวนะคะแป๊บประเดี๋ยวเดียวเนาะ มาที่รูปไอคอนของเรา จิ้มที่ไอคอนของเรา จากนั้นมาจิ้มที่ช่องของคุณ นะคะรอสักครู่หนึ่งเนาะ จิ้มที่ช่องของคุณเสร็จแล้วนะคะมาจิ้มที่ ปรับแต่งช่องนะคะ รอสักครู่หนึ่งเนาะ จากนั้นนะคะทุกคนไปที่รูปฟันเฟืองเนาะ จิ้มที่รูปฟันเฟือง คือคุณมาดูตรงคำว่าปรับแต่งการออกแบบช่องของคุณนะคะซึ่งปกติเนี่ยมันจะกดปิดให้เราแบบนี้ถูกไหมเรากดเปิดนะคะ แล้วที่สำคัญ นะคะ และที่สำคัญเลยคือกดบันทึกข้างล่างนี้เลยค่ะจิ้มบันทึกเลยค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ มันทำการบันทึกให้อยู่เนาะพอบันทึกเสร็จแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูใน YouTube เลยค่ะว่าแถบเมนูอ่ะขึ้นมาหรือยังนะคะ ไปดูกันเลย กดออกค่ะ ออกเนาะ มีเสียงเจ็บเจ็บจุ๊บเจ็บจุ๊บเจ็บก็ต้องขอประทานด้วยนะเสียงจากมือถือเครื่องนี้นะคะจากนั้นค่ะไปที่ YouTube เลยค่ะกด YouTube เลยค่ะ แถบเมนูมันมีผลประโยชน์มากๆเลยนะคะเราต้องมีไว้เนาะ จากนั้นค่ะไปที่รูปไอคอนของเราจิ้มที่ไอคอน จิ้มที่ช่องของคุณ แถบเมนูข้างบนก็จะขึ้นมาแล้วนะคะก็เป็นวิธีแก้อย่างง่ายเนาะแถบเมนูมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่านะคะมันจะดูวิดีโอได้ดู playlist ดูช่องดูเกี่ยวกับเนาะเกี่ยวกับก็จะดูการจำนวนการดูนะคะดูจำนวนการดูหนูสิ 3,000 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วแค่นี้เอง ง่ายไหมง่ายไหมเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยแค่ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ก็ทำได้แล้วนะคะโทรศัพท์มือถือนะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันเนาะ แล้วเป็นไงบ้างคะทุกคนชอบหรือเปล่าถ้าชอบนะคะอย่าลืมกด subscribe ช่องเหนือสอนตัดคลิปไปได้เลยนะคะนี่ค่ะ ขอโทษนะเปลี่ยน intro ใหม่นะคะ เนาะกด subscribe ช่องเหนือสอนตัดคลิปได้เลยนะแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้ด้วยนะจะได้มีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนด้วยค่ะสำหรับคนที่กดสั่นกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดนะคะจะได้รับคลิปเป็นคนแรกๆเลยแล้วก็จะได้ดูก่อนใครเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ